พี่ๆนี่ชัดมากนะครับ ส่องนกส่องไม้นะครับ ตัวนี้นะ เป็นกล้องส่องทางไกลพี่ๆดูดิ โอ้โห อย่างชัดเลยนะเนี่ยเห็นไหม ผมเอาออกให้ดูนะ นี่เลยพี่ๆ กล้องตัวเอกของเรานะครับ ที่ผมส่องนะนู่นนะครับ ต้นไม้นู่นนะ แล้วก็นกตรงนี้พี่ๆนะครับ เป็นกล้องส่องทางไกลที่บอกเลยว่าโอ้โหพี่ๆสายท่องเที่ยวนะ ดูนกชมป่านะ ตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆนะครับผมตัวนี้นะ ไม่แพงพี่ๆนะ มามีอะไรบ้างนะ มีสายโค้งสายคล้องนะ ผมกระเป๋านะ ครบเลยนะครับเนี่ย ผ้าเช็ดเลนนะครับ สายคล้องจะอยู่ในนี้นะ มาพร้อมกระโปรงกระเป๋านะ ใส่ใช้งานพกพาได้นะครับ แล้วก็จะมีเนี่ยอ่ะเป็นยางนะครับสำหรับปิดเลนเวลาเราเก็บใช้งานนะครับพี่ๆตัวนี้นะส่องใช้งานง่ายนะครับ สามารถปรับได้พี่ๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยปรับนะครับตามโค้งตามอะไรแบบนี้ปรับได้แล้วก็ปรับความชัดความเบลอสามารถปรับได้เลยนะเลนส์เดี่ยวก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน พี่ๆพิกัดนะ ผมปักไว้ให้ตรงตะกร้ามุมซ้ายแล้วพี่ๆตัวนี้ไม่แพงนะครับอ่ะสายท่องเที่ยวบอกเลยใช้งานได้